สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม วันนี้พาบารมีมาออกงานครับ ที เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับผม ขีดสอง นี่ทำงานครับ ทำงานรายวันครับผม ทางสวนครับ นี่ นี่ครับ บรรยากาศครับผม งานรายวัน มือยาวคันนี้มือยาว อาร์มพิเศษครับผม นี่พาองค์อาจอาจารย์อาจเข้ามาออกงานครับ หลังที่ หลังจากหยุดงานไป หลายวันครับ จอดหลายวัน มีงานก็ได้ทำครับผมก็ดีใจไปครับ ได้ออกรถบ้างครับ ไม่ให้ จอดนานไม่ได้ครับ พวกทรงพวกสายนี่ มีรั่วมีแตกมีซึมครับผม การอาครับ ที่ป่าน้ำครับ ทางป่าน้ำ มันรกครับผม ต้นไม้ใหญ่ไม่มีครับ มีแต่ต้นเขาเรียกว่าอะไร ต้นน้ำครับ ว่า ว่า ไฟฟ้าเต็มครับวันนี้ ขายครับคันนี้ขายครับห้าสิบห้าครับ ห้าสิบห้าหมื่น ระบบเต็มไฟฟ้ามีครับผม อาร์มพิเศษ เอกสารเล่มทะเบียนครับ โอนเองครับผม ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องเร่งครับผม ขับโดยอาจารย์อาจครับ ลุงอาชานักรบครับผม ชาวเล่ครับชาวเล่ คอกงัวครับอันนี้เขา ถางเพื่อจะล้อมรั้วครับให้วัวอยู่ครับผม ปลูกหญ้าครับ จอดมาเป็นเดือนแล้วครับผม เพิ่งแต่มีงานครับ ก็ เขตบุรีรัมย์ครับผมถ้ามีงานก็เรียกใช้บริการได้ครับทีมงานรถขุดสายซิ่งครับผม คันสองร้อยก็มีครับคันร้อยยี่ก็มีครับ เรียกใช้บริการได้ครับผม ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ